นี้เป็นครั้งที่ห3ต่งววันที่11เดือน1พุทธศักราชข้าพเจ้านายพฤทิภพปิยคานเศตขอเป็นวาจาสาทายพุทธมนถวายเป็นเพื่อวิชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาเดวข้าพันติเทระเจ้าหลวงปู่สำเร็จลุลปู่บุญเดชลวงป่ศิลาตลอดทั้งกบูจาผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดาบันีขอเทีเจ้าทั้งหลายปรดจงมานุโมนาในการสัททายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระราตนาลายครูบาอาจารย์แระเทศเพื่อนบ้านทั้ บทที่1บทสวดชุมนุมเทวดา สมนตาจักรวาเลส่วลาขัตุเทวตาสัทธมุาชาสนันโตกโมคาจเกามีเุเปสิริเตติเขวนาเนที่เป็นระเถจคาเป็นตุนคเนเคหาัตถุกีเเตภูมาจะตุเทวชลทวิเมจคาธมาคาติทันตาสติเกอย่างรู้วินีว่าเราจะนงสัทธารโวในสัทโวเมสุนันโตทำมาสวรรการโอยยามพันตาทำมาสวรรการโอยยามพนตาทำมาสวรรการโอยยานตาบทที่สองบทสวนนามาการสิทธิขันสานโมมตสัพวะโตอลาโตสัมมา ดิสามบสาสคิทยคถาน้ามเทเมสันนันาพุทโธมสันนัวารเเตนะสัจวะเชนะโสทีมีหตุสัพพทานทีมีสนััญาธรมโมมสานัวารเเตนะสัจวเชนะโสทีมีหตุสัพพทานทีมีสนััญสังโฆสนัวารเเตนะสัจวเชนะโสีมีหุตุสัพพทาบทที่สี่บทสมหากรุณโกนาถติอาทิกาคถามหากรุณโกนาถอายาสัพพานินังปูเรตาวาามีสภาปโตสัมโพธิเมือตะมังเอเตนะสัจวเชนะมาหุวา มหากรณ์โกนาโถกิจตายสัมปาณินางปูเรตาวาปรมีสภาบัตโตสัมโพธิมุตตะบางเอเตนะสัจวัฒเชนะมาหัวตุสัพพุปทาวามหากรณ์โกนาโถสุขายะสัมปาณินางปูเรตาวาปรมีสภาบัตโตสัมโพธิมุตตะบางเอเตนะสัจวัฒเชนะมาหัวตุสัพพุปทาวาบทที่บทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสุตวามีสุตตงเอกาสามัญพระกวาสกิสุวิหัลติกาปีดว่าโทสมิงมหาวเด มหาตาพิสัเคนะสจิวจารมาตหิพิคุณสตหิสัพเพวนะสัจจะโลกาตุหิเทวตาเยปุนาสันิเตาหงติเขตังสนายาพิคณสังกายาโจตุัสทาวาสกายิกเวนต่ท่าโหเสียยาโภะกวาสกสุวิหันติกปีลาทุสมิงมหาวเนมหาตาพิคสัเคนะสถจิวจามตหิพิุสติหิสัพเพวนะหสัจจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุนาสันิเตาหนตพระคบาลศาสนายาิคุสังกัจาะ ปเิกะคาถาภาเสยมัติอนัโหตาเทวตาเสยถาปินามัพลาปุริโสสัมพิชิตังวาหาะภาสาเลยะปตานิตังวาหางสัมพิชยยะเอวามีวะสุทาวาเสตุเทเวสโสตาิเหตตาพระวัโตสัุรัตโตปุระหังสุอนัโหตาเทวตาพระวัตาอภิวาติเทวายเกเอกวนาถาโซเอกวนาทิตตาโขเอกเทวตาพระวัโตสัตติกีมังคัทังอภาสีมหาสัมมัญญปุรัตนสัมมีจวักายะสมากตาอัคติมหายมังธรรมะสามัญะกิตาเยวะปราชิตตังคันเตนัโหปราเทวตาพระวัตโตสัตติกีมังค สมาธาหางสุจิตตาตโนโชกกามักาสุสาริเทวะในนิลาลิกะในดาอิทะลายานีคาติปันทิตาติอันทัขอปราเทวตาเพราะว่าโตสติกีมังคาถังอาสีเจตวาร์ขีลาเจตวาร์ปรีขัยท่าขีลาอหะดาไม่เมชาเตแดะติสุทาวิวัลลาจุขุมาสุทันตาสุสุนาคาติอันทัขอัะอัทขขอปราเทวตาเพราะว่าโตสติกีมังคาถังอาสีเจกิติพุทธะสนะนะครแต่สนะนะครตา คาตาเสนาเตคมิสันติอปายาภูยมหายาณมนุสสังเทหันเทวะกายาบุเรบุเรสันติเตียท้าหัวเพาะวาวิโูมาเตสศเยปูเยนะเปโควิท้าสูตรโลกาธาตุสูตรเทวตาดสันนิยตวิตาโหติสตหาคาตางทัศนายพิคุสังกัจ เยปิเตวิเวเหสุติมมัทนาลหันโตสมาสัมพุทาเตสมปิขัตนาอตปุระมาเยวะเทวตาสันิเบตตเหสุสยาปีม่หังอิตระหเยปิเตวิกเวสเทวิสันตตอนาตมมทนาลหันโตสมาสัมพุทาเตสมปิขวัตนาอตปุระมาเยวะเทวะตาสนติตตาเวสันติสยยะาปีไม่หังอิตระหอจิขิสามีพิเวเทวะกัยาังนาวิกิตายสัมมีพิฆเวเทวะกายาังนาวิสิเตสัมมีพิฆเวเทวะกัญญาณังนาวิต สีโลกามนุษย์กษัตริยนะครับภูมามาจทศตาเีทตาสิกิทศพราหปีหิบตาปณีนาตาผู้ถสิหาว่าสันตราโลมหสารสามพิสามพนโอตตมะสาสุทาสุปะสมนาเวลานีโยประจัสตรียตะวันวันเอกปีรอดเตวิเตวตวารสถาสาวกีสัจเนระเตวะกายพิการตาเตวิชาณถาพิฆาโวเตวตาบ่าวก็รุสัตวาพุทธศาสนาดังวิตระเต ศาสนังเตสถาปตุลหุ่นานาอวนุสานัลทัศนาอเปเกสสถานมณฑคุสารสังอัสตลิงตตังเกสสาสานาอวนุสานัมัทสงอเปเกสสารมณฑคุิสาสภาพุทธาหูตาจัสสภาพิยาญาวกิรวาละตะคุมาตาโตไดเยสสัจสาวะเกสสตาเนตเตเทวากายาพิการตาเตวิชาลาภาพิวกเยวัหกเกดิสามิขิณาหิเดียดูปวัสโสสตาสศหา สตาสหภาษาวิยขาวภูมากปิแลวราลวารัตวามีทิมันโตจุติมันโตวันาวาโตยัสสิโนโมทามานาพิกามุพิกุลนางสมิตริงวนางัชษฐาสาเหมาวัตาญขานันตวริโนอยทิมันโตจุติมันโตวันาวาโตยัสสิโนโมทามานาพิกามุพิกุลนางสมิตริงวนางสตาเก คีราติสาสายยักษ์ขนานัตตะวันนิโนย์ทิม erm ัตโตชุติมันตวันน uh ัะวันตยสะสิโนโมธาตมานาพิกาโมวิกุลนักสมิติวานังอิเตเตโซนะสหัสสหัสสายยักษ์ขนานัตตะวันนิโนย์ทิมัตโตชุติม yes ันตวันนัะวันตยสะสิโนโมธาตมานาพิกาโมวิกุลนักสมิติวานังเวสามิตาปัจจัตตายักษ์ขนานัตตะวันนิโนย์ทิมัตโตชุติมันตวันนัะวันตยสะสิโนโมธาตมานาพิกาโมวิกุลนักสมิติวานังกุมพิโรไลธะข้าววิหิโปก ข้าหิโกเวราสันวิเวนาวิยนาสตาสังยันงปยิโรปัสเตกุมิโรราชข้าิโกสปัสมิติเวรปุริมัจทิสัราชทัตตะัโธาาเตยะข่านทวานางิปฏิมหาราชยะสศโสปุตตปิตาสภาโวธนามามาลาอิทธิมันตชุติมัโตวันนาวันตยเโนโมทามานายิกาบุพิคุณสมิติวนางทักขีนันจัตทิสังราชาวิลุนหตปัสตาเตุมพธานังอธิปติมหาราชยะสศโสปุตตปิตาสภาโวธนามามาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยเสรโนโมทามานาวิก นาตีนาคานังอาทิปติมหาราชยัสสิโสกุตตปิตาสาภาโวนธนานามาหาพละยี่มันโตจุติมันโตวันาวันโตยัสเโนโมธามานาภิกษุโมภิกุณาสมิติวานังอุตตรลัตจะจะที่สังราชาโกเวโรตปัสสาตติยขานังอาทิปติมหาราชยัสสิโสกุตตปิตาสาภาโวนธนานามาหาพละยี่มันโตจุติมันโตวันาวันโตยัสเโนโมธามานาภิกษุโมภิกุณาสมิติวานังปุริมาทที่สังทัตตลัตโททักขีในนัวิโรหะโกปชีเมนานิบุโข ปชิเมนะวิรูปขโมกเวโลตระที่สังจะตาโรเตม,มห,าหาราชามันตาจะตุโรเทศสาทัาตตาลามาถางสุวะในกปิลละคะตเวเตสังมายาวิโนทัสาอาคูปจ,จักนิการสัทธามายากุเทนทุเวเทนทุวิหูจาวิโทตอสหะจะท่นโอกามาเสโถจักกินุมันโทนิมันโทจะปานาโทโอปอมาโยจะเทวสุตโตจะมาตาลิจิตจาเสโนจะขันธพโณนโรราชานโนสโพอาคูปจ,จักสีโคเจวติมพารูสุริยาวิจาศาเอเตเตจนยิจตาลา เอเตจันเยจราชาโนขันธภาษาราชูพิโมทัมนาพิกาบูพิคุณสมิติงวันนางอาถาคูนาภาษานาคาเวสราชาตันชกากรรัสตลาอาคูปยาคาชายาติพิยามุนาทัตระถาถาอาคูนาคยัสสิโนยรวานโนมหานาโคสุปคะสมิติงวันนางเนนะคาลาเชสหาสารันติทิพาธิชาจัมคียุสทาคูจัโขเงหายยะสเตวานามนนาปตาจิตตลาสุปนาอิตเตสนามังอภัยยันตานาคาราชาวรามาสีสุปนักโรเคมามากาสีพุทโธจันนาหาหิวาจหิวปวะหายาตนาคาสุปนาสารณะมากาสุพุทธังชิตาวัััิรระหตเถนสสพุุทธงอ เิตาพตัตโลวะสวัสเตติที่มตรตยาัสสิโนโกาละกัญชามาหาพิสมะอาสุรันธานะวีคณะสาวเวปฏิติสุติติจารปะหารโทนโมจิสหะ สตวตนจาราริปุตตานาสเพยเวโรจนามากาศนาหิสวาพระาราหุท so so ัสภัมุปาคามงสมโยทานีพันธันเตพิขุนัสมิตริงวานางอาโปจตเทวปทาวิจเปเโชวโยตถาขามงวรุณาวรุณาเทวสมุจจยะสัสสาสหาวาเยตากาุณากายกาคูเทวยะสัสสิโนทัสเศรษฐาัตากายาสเพนนัตวันนิโนอิธิมโตยุติมันตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามนายกาโมพิขุนัสมิติวานางเวดุจัตเทวสาลิจอาสามมาจัตุเวยามาจันทาุูปนิสาเทวจันทามัะควา อาคูมันเทวาหะกัสว <LE> er like ัสุนาวัสดุเสโทสกุปะขาบุริธาโทท่าเศเตทะลากายาสเพนนาตะปวริโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวัตโยยะสิโนโตทามานาปิกามูวิกุณัสเมิติวันางอาหาคูซาภูเดชะละมะคีสิกขาลิวะลิกาจะเจโรชาจาอุมาบุษราลิวาสิโนวานุนาสธรรมาจจจุตตาเจเนชกาอุอเยะลุยชลากัวาคูวัสเวเนสิโนท่าเศเตทะลากายาสเพนนาตะปวริโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวัตโยยะสิโนโตทามานาปิกามูวิกุณัสเมิติวันาง สัมมนามหาสมนามนุษสามนุสุตมาคิธาปทุสิกาคัวโคมมนุปปทุสิกาคาถาคูหาโลโยเทวเจจลรหิตาสวาสิโนปัลลคามหาปัลลคามคูเดวะอาคูเทวายะสัจสิโนทัสเตทัศคายาสเพนานัตตะวันิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันาวัโตโยสัจสิโนโมธามานายิการบวิคุนัสตมิติวันังโศกากระลุมหาลุนาคูเวคณะสาหาอาตระกายะหาปโมขาคูเดวะวิจักขนาสถามัตตาหาละคัจฉามิสกันยะจัดยะสัจสิโนทานยะยาอาคาปชุนโนยทิสาวพิวาสติ เกษตเตศากายสเพนนนตะวันนิโนอิทีมันโตจุติมันโตวันนวันโตยะศสีนโมมทามานาพิกามุพิคุณาสมิเตวันนางเกมียาตุจิตายามกกาาจะยะศรีนโนสิกลามาเสถาโจโจตินามาดาสวานมรติโนอาคูอาถากุปณิมิตาเทเตเตัศากายสเพนนนนตะวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันตยะศสีนโมมทามานาวิกามุพิคุณาสมิเตวันนางแตนเทเตเทวาดนิกายาสัพเพนนตะวันนิโนนาวันวายนาขันจงเยจนเยสทิสาสหะประวุสิชาติมะตาาจ ตไต้เฮมัตโตสหสานาโกมาโลติโสจะตัวประคัดสมิติว่านาสหสภามาโลกนังมหาพามาทีเตเอุปปัโนชิติมามาโตพิสมากเยยสัสสิโสทเศษไทยสลาคูปเจกวัสวัติโนเตสันแจมานาโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสเพอภิการเตสินเทเทเวสภามเกยาลาเสนาภิการมีกันหะ ปัญสากาหาสามันาาที่ยังเองถาคณาถาพนธาถาลาเคนะพนธวัตุโวสมัญตาปริวาเรถามาโมมุติถาโกจินังอิเตธาถามหาเสโนโกาหาเสนังอเปสัยอันนี้นาตาละมาจัลสารกตะวันาวานาเพรละวัะววววจถาวปวุสสกโกเมโคัะยันโตสวิชโชโกตธาโสปุทธาปัจจธาวัตติสากุโทอัสย,ยังวัเสญญายายานันจะสภาวิยายะวะวิขิตะวันนจะคุม,มาตาโตนาตยิสัทธาสาวกเกสัจเนตเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถาพิโว เต่าตับปามกรุสุตวะพุทธะสัสสังวีตาลาเคปการมุงเนสารมจิชะยงสภเวชได้สังคำมาพยติตยัาสสิโนโมโนติสาพุทธิสหาวกาเตชเนสุตาเติบทที่หบทสวดจุลชัยยภากรนโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานาลายะปะละเมสุลาสุเสถีพามาจะอินทาจะตตุโลกาคามพีละขากาสามุทาปูตรงคางคาจะสภามาชยยาปสิทธิภวันตุเต ชยชยญพารณีิธารณีอุทธิอุตถีนาทีนาทีชยชาญข้าคนลตุลละนิใสนิไรใส่สีมะเมรุราชผลนาราชีชยชาญคัปีระสมพีนาเคนฐานาคีปีสัจจปูตกาลีชยชาญทุนีมิตาโลคีชยชาญสิงคีสุธาทานามุขชาชยชาญวรุณามุขสาตราชยชาญจัมปัทินาคักุลคันถกชยชาญคัาชคนละตุลงสุกราภูชงสีหัพยคทีปาชยชาญวรุณามุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปะ ปูนาสุทธีนาราดีชยยชยสุขาสุขาชีวีชยยชยยธารนีตาเรศถาสุชัยยาชยชยยธารณีสาธิสัทธาชยยชยวังกราลันยาวระวัคเเชยยชยยวารุนามยักเถชยยชยะลักขเสโสราภูเชเตชาชยยชยยพามเนทขนาชยยะชยราชาธิราชชยยชยยะปทวิงสัพังชยยะชยยชยอัรหันตาปเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมะเหสุโลหาโลหาลินเทวาชัยยะพามาสุลโขชัยยะชยะนาโควิลหะโกวิลปะโโจันให้บาลวิอินโทเจเวนะเตยจะโกเวโรตโนปิจะอัาคีวาโยเจปาชนโหกุมาโลทัตตะทากโอะอัฐาละสาวมหาเทวาจิตตาภาสาอัฏฐโยอิสโนสาวกาสาวาชยะรามภวตุเตชัยยะชัยยะชัยยะธรรมโมจะสังโฆจะท่าสปาโลจะชัยยะกังเอเตนะ ชยะเตชนาชยโสตีภวตุเตเอเตนะพุทธเตชนาโหตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธศัสสิริมตโตอยมรศจาปิวตโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเทปมะิตาชยยตถาพมคณามหิเนชยโยปิพุทธศัสริริมตโตอายมรศัจาปิวตโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเทปมะทิตาชยตถาอินทคณามหิสนชยโยปิพุทธสัตริย์มัตโตอายมาราัจยาปิมัตโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเทปมงิตาชยยะตถาเทวคณามหิเสนชยโย ส,สิริมาโตอย,ะะะอยามาราษะยปาปีมาโตะ巴ราชโยโคสยยม์โพธิมันเถปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนเจโย,ยป,ปีพุทธสัตริมาโตอย,ะะะอยามาราษะยาปีมาโต ปาปิมาโตปาราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสภามะคะนาไมเหสีโนชยชาันโตพญายามูเรศกัญญาณนาทิวัตเทโเอวันตะวันวิชโยโหหิชยญาสุชยญบังคาเลอปาราชิปันลังเกศศิเสปัทไทวิปปคยาภิเศกยสาวพะพุทธานังขคาพระโตปโมทิตยุนักัตตสุมังคารังสุปาภาตสุภูติตังสุขโนสุมุพุตโตจาสุยิถาภาบจาริสุปทักขีนนางกายะกำมังวาจาริกังบังปักขีนนางอาทขีนามโนกำมังปินทีเตปทักขีนาอรักคีนานิจักตะวันนัลัตตเทตหา เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธ,ธาาศาสนีอโลคาวิสุขิตาโหนถะสหัพเพหิยติพิสุนันตตโพนโตเยเทวะสมิงทานีอธิคาตาธิกายุกาโหติทิคายุกา,า,าสถา,าโหตุสุขิตาโหตุส,ตตสภาัทาลักขันตุสภัสตานางรักขันตุชินางศาสนางยาการจิตบัฏทา,านเตสังสเพบเรนตุมโนรัายุตตะก,กาเลปวัสตุวัสสังวสาวราหกาโลคาจุปัฏวาเตสังนิวาเรนตุจัดสภัทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง บทที่7บทสวดธรรมนิยามาสุตังเอวามีสุตังเอกาสัมภยาภควาสาวัตถียาวิหารติเชตวะเน อนากะปินทิกาสะอาราเมตตะละโขภควาพิโกอันเตติพิขาวติพัททานเตเตติพิขูภาวะโตปัจัตสุสุภะวัยตะาวจาตุปัฏาวาพิขเวตถาคตานังอนุปัฏาวาตถาคตาณังทิตาวาสถาตุธรรมะทิตาธรรมนิยามตาสเปพังคาลาอานิจจติตังตถาคโตภะอภิสัพพุณติอภิสัมเณติอภิสัมพุณิตวาอภิสัมเณตวาอติขติเทเสติปญะเปติปัททะเปติวิวัตติวิวัจจติอุตานิการุติสเพสังคาราอานิจจติอุปัฏาวาพิขเวตถาคตานังอน มาตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโตอวิสสพุทธติอวิสเมติติอวิสสพุทธิตวาอวิสเมตตวาอติขติเทเสติปยาเปติปะทาเปติวิวาติวิภัจจติอุตานิกาลุติตาเพสังขาราทุกขาติอุปปัฏฐาวิคเวตตถาคตานังอนุปปัฏฐาวาตถาคตานัตถาวัสตาตุธรรมทิตตตาธรรมนิยตา ธรรมานิยาณตาสะเพธธรรมานตาติตังทะหาคตวาริสัมพุทธติอวิสเมนติอวิสัมพุทธิตวาริสเมตตาวาติคติเทเสติปยาปิติปัทถเปติวิวัลติวิภัชติอุตานิกาโรติสะเพธธรรมานตาติท้าบวชจากพระวายตัตตมนาติภิกขุภาวะโตภาสิตัอภินันทุนติ บทที่แปบทสวดพระเทกระตะัตาคาถาติตัางนานาะวาคามยน,นาเป็นากางแขนะข้าต่างบุคคลไม่ควรต่างคิดถึงสิทธที่ลวกไปแล้วด้วยอะไราและไม่พึงพบูบทีสิทีิยังไม่มาถึงยัตถาตีต,ตามหินานต,านต,าตาานา่างอภรตัญจนะคาต่างสิ่งดิตก็รับไปแล้วสิ่งรดุคตก,ก็ยังไม่มาถึงปัจจุบันนันตโยธรรมาตถาตถาวิปัสติอสังหีราสังกุป,ปังต่วิธานุภาลูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงัยนคอนแคร์เขาคนเพราะรู้ครากชนาัน นะฮิโนสักคาันเตนะมหาเสนนะมัจุนาพกวันผัดเพี้ยนต่อมัจุราซึ่งมีเสนามายจะไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปีกาัหรัตวันที่ตางตังเวทเทกระตโตตีสันโตอติคเ,เตมุนีเตวันนี้ผู้สงรวย่อมกล่าวเรียกผู้มีเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดคารทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เป็นอะไรตเดียวก็น่าชม บทที่9บทสวดธรรมะสังเวขาปจเวคคณะสภีสังคาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงก็คือลาดับไปมีแล้วหายไปสภีสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกขทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสภพธรรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งบททั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตายชีวิตเป็น นาปาริโยสานังเมชีวิตชีวิต,วตของเรามีความตายไปที่สุดล่อชีวิตตังเมนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมาละนางเมนียะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาคนที่จะสาวิตรายังกายโยอาจีรังระกันนี้ไม่ได้อยู่นาะบเปตาวิญญาณโอคันปสัสจ,จาวิญญาณจุนโถอันเขาทิ้งเสร็จแล้วอดีเศสษติจากนนทัพปทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงขลังอีวดัดโดยอด,ดุจังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี้รัดาหาประโยชน์ไม่ได้อันิจจาวัตสังคาราสังคารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทฏวิยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้ การเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสัมูปัสมโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสัตตามาลันตีจะเสดทั้งหลายทั้งปวงกาลังตายอยู่มาลิงสุจามาริสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวาห่างมาริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัที่เมเอทาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย <c oughs> บทที่สิบยังกิจจิเอ้ย บทที่สิบบทสวดเมตตายังกินเจยังกินจีกุศลังกรรมมาสสเพติพระเตหิกตังบุญยานโนอนุโมทหันตุสุนันตุโพลโตเยเทวะอสมิงคาเนอธิคาตาที่กายุกะสัทธาหอตุสุกิตาหอนตุทุกขาปมุจจาโตมาตาปิตาสุกิตาหอนตุทุกขาปมุจจาโตสเพยยาติกาสุกิตาหอตุทุกขาปมุจจาโตสเพยอายาติกาสุกิตาหอตุทุกขาปมุจจาโตสเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาหอตุทุกขาปมุจจาโต สัพเพอาจาริยุปชัยยะสุกิตาหอนตูทุกขาปมุจจริตสัพเพนะขตาสุกิตาหอนตูทุกขาปมุจจริตสัพเพเทวาสุกิตาหอนตูทุกขาปมุจจรตูสัพเพสามัตตินางสามิชันตุโวบทที่สิบเอ็ดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตูอักันติมายะอิติภะขวานนโมโพธิสัตูอักันติมายะอิติภะขวานนโมโพธิสัตูอักันติมายะอิติภะขวาบทที่สิบสองปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทูเปคาเลโพธิกาเลตางิงตาหิงตาธรรมะฐานเนนภะวันตู พิหารมันทะเลเทลาจามนานาว่กาจาพิคโวศสารามิกาธานาปฏิอุปัสการมาเทศานิวัตขามาจาอิสราสปาณภูตาสุกิตาพระวตุเตชลาผู้ชายเยปีจะอันทัน อันทะสามภาวาตังเสทษฐะตาท่าวปบปฏิการนิยานิการธรรมะว่าลาบชีจเตสะเพปิทุกัสสการลตูตสังขายังธาตุจีลาสตังธรรมโมธรรมะท่าลาจักรุขลาสังโคโหตุสาวะโควะอัถายะจัหิตายะจะอัมเหรักตุสัตธรมโมสะเพปิธรรมจาริโนวุฒิเงสะปะปูในยมะธรรมีอริยปะเวทิเตปสรรนาโหตุสะเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังบเวชนโตกาเลเทวปวัสโตวุทิภาวายะสตาดาวสามิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิต้าจะอารัชังนิจจังละ ปฏิปุตตรกลางเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพทาบทที่13เทวตาอุญโยชนะคาถาทุกขปัตตาตจนิทุขขาพญาปัตตาตจนิพญาโสกปัตตาตจนิโสกหัวตุสัพเพปินานิโนเอตาวจาตามเหหิสัพพตาปุญญาสัพพทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมภาสัมปติสิทธิยาทานังคาถาตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหตุขจันตุเทวตาคาตา บทที่สี่สุมังคลคาคาถาโงตุสภามสุมังคลคารังละขัดตูสภเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดีโหตุนี้รังตะลังโหตุสภามสุมังคลคารังละขัดตูสภเทวตาสัพะธรรมานุภาเนนะสดีโหตุนี้รังตะลังโหตุสภามสุมังคลคารังละขัดตูสภเทวตาสัพะสังขานุภาเวนะสดีโหตุนี้รังตะลังบทที่สิบห้าสภพุทธาพระปพตาปเดนานจะยังพลังหานตาเนจะเตเชนนะละขัดพมีสัพะโส สัพเพุทธาพระปัตาระเจนะจะยังพลังอรหันตานจะเตชนะละขังพมิสัพพโสสัพเพุทธาพระลับปตาราเจนะจะยังพลังอรหันตานจะเตชนะละขังพมิสัพพะโสสัพเพุทธาพระลับตาราเจนะจะยังพลังหันตานจะเตชนะละขังพมิสัพพะโสสัพเพุทธาพระปัปตาระเจนจะยังพลังอรหันตานจะเตชนะละขังพมิสัะพะโสสัเพุทธาพระัตาราเจนะจะยังพลังอรหันตานจะเตชนะละขังพมิสัพพะโส S <S สัพเพหุตถาภรพปตตาปเจนะจายังพระหลังอาหารตานาจะเตชนนัละหะวไม่มสัพพโสสัพเพหุตถาภรพปตตาปเจนะจายังพระหลังอาหารตานาจะเตชนนัละหะวไม่มสัพพโสสัพเพหุตถาภรปัตตาปเจนะจายังพระหลังอาหารตานาจะเตชนนัละหะวไม่มสัพพโส ด้วยอํานาจแห่งบุญส่วนที่ข้าเจ้าได้สวดทายาทพระพุทธมนต์นี้ข้าเจ้าน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสถิติกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคารายขอที่ทรงแห่งบุญส่วนนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้เคล้าคลาดปลอดภัยทุกส่งโรคภัยอันตรายทั้ง จากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้เสรีมั่นคงเป็นสมาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนก็จะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้เจ้ามีสมาธิติดตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุในการบรรลุสนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุม,มงคลพระปิดตาเจ้าเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุม,มงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเท е วานุภาพและลิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อนวยผลให้เป็นสิริม,มงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิด